สวัสดีครับพี่น้องครับตลกพลาะครับพี่น้องครับ <laughs> กลับมาทักทายสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับพี่น้องครับทั้งไทยทั้งลาวแล้วครับพี่น้องครับ นะ กับบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับ มื้อนี้นั่งกับกับผ้าพีผ้านอนนะครับไปเบิ่งวิถีชีวิต ลงมาละ นะครับ ของคนที่อาศัยอยู่หิมฝั่งแม่น้ำของครับแม่น้ำของหรือแม่น้ำโขงครับ ว่าเพิ่นนะครับ หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียจังไหนแน่ เมื่อนี้นะครับ อีพอของเฮานะครับสองอีพอครับ สองเท่าครับ พ่อหนูน่าเจริญ พ่อกตัญญูวันที่สองเท่าในร่วมกันแล้วกัน โอ้ร้อยกว่าปีครับพี่น้อง พ่อหนูน่าก็เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เลย ผมเนี่ยเกือบเจ็ดสิบแล้วครับ เกือบร้อยห้าสิบปีครับ ใช้เบ็ดกลางของหรือว่านี่ขายได้หกร้อยครับขายได้หกร้อยว่า ฮะ แต่ครับเบ็ดเราฟังบ่ได้ใส่ครับพี่น้องบ่ได้ฟังเบ็ดจอมเบ็ดปลากด เพิ่นว่าเพิ่น บ่อยากเอาปลาน้อยครับอยากไปรุ่นปลาใหญ่ครับพี่น้องครับเนี่ยตรงนี้ก็ย่ำหนาวไว้เด้อครับพี่น้องนะบ้านเฮาครับหนาวแล้วครับพอดูหน้าพอกตัญญูกำลังมาครับ พอดูหน้าถ้าปูนครับพี่น้องครับนะเดี๋ยวสนายไปครับให้เหือลงมาครับพี่น้องไปแล้ว
เอาแล้ว
อ่ามาเทียบท่าแล้วครับพี่น้องครับมาเทียบท่าแล้วครับ มาเอาช่างภาพแล้วครับ <laughs>
รถทอง
ฟอนกระตันยูวันดีครับพี่น้องครับ
ก็ถึงเที่ยวเหี้ยเนี่ย
<laughs> ที่กินปลาใหญ่แล้วครับอยากกินปลาน้อย อุ้ยนายคนบ่ธรรมดาครับ
ไม่ได้พยายามไปปรากฏหรอ
อะ บ่งอกไปใส่ซับกันอยู่หั่นเพราะว่าไป กูบ่ได้เสียบปลาเสียบไก่คือมีปลาเสียบไก่ ย่างโลกมึง
ใส่ซับไปเลย ห่อสิเลย
ข้าวเอียงเนี่ย
นะครับเพื่อนพ่อเพิ่นครับ
ได้สิบปลายคือ
ปลาใหญ่ขายมืดครับปลาใหญ่น้ำของครับ อยากกินปลาน้อย อยากกินปลาซิ่วอยู่บ้านหาดกวนครับ
เกือบมันใกล้นี่ตามเลย
ไปซื้อปลาซิ่วมากินมาสันโอ้ยจังเป็นตะนายเนาะคนเนาะบ่พอดีนะโลกมนุษย์นี่ครับ <laughs> อุกครับโลกมนุษย์ครับ
ของนี่
เออ
ไปหาอย่างนี้ที่พ่อขนาด เมื่อยกันยกเลย
เอาละครับติดจักครับพี่น้อง ติดจักติดจักติดจัก วันนี้ไปลุ้นปลาต่างประเทศอย่างเดียว จวดจวดครับจวดจวด จวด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  จะไต่ขึ้นมาเลยวะ <laughs> คือล่มบ่เฮ็ดหยังครับนั่งอย่างเดียว บรรยากาศมื้อนี้ เขียวจังเลย วันนี้เขียวจังเลย <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ เออ กัดดอนรับครับตะเวน แล้วลักสิขึ้นครับพี่น้องครับ ไอ้แอคท่าเอาตัวลมพาเลาะมา โอ้ อะไรไปใหญ่ที่จับหิวขึ้นเลยครับดูดิ หน้าบ่ล่างฟันบ่แปลงครับ ก็อีพอนูน่าก็กินกาแฟแล้วก็ลงมาเลย <coughs> เปลี่ยนไม่เลยนะครับ เอา มันสิโอ้โยบ่ อีเนาะโอ้คือได้สายเหลืองครับแต่ว่า โอ้ถึงซื้อหลังครับนี่ มาลุงเนื้อครับ หนาวเลยเด้อครับพี่น้องครับบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ตัวไอ้ตัวลมลงมาหนาวน้ำบ่เนาะ โอ้โถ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  กินปลาโอ้ทนอยู่ได้นี่เนาะ โอ้เล่นมักปินเลยครับ
ไม่มีความจริงไม่หมดหล่อนเลย
เล่นมักปินเลยครับพี่น้องครับ ปลาลูกเนื้อครับปลาลูกเนื้อ <coughs> เรื่องตัวนี้เลยครับ
ตัดเป็นลัง
วู้โอ้หลุดตัวนี้อย่างไปคล้องมานั้นเลยเนาะ โอ้มีเทคนิคอยู่ครับดีดน้ำตับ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 นะสั้นขี้เหงื่อครับ โอ้ย สองเขียดสองรอดแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้ยันขี่เหือส้มโค้งอยู่เด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงอีดอกมื้อนี้ <laughs> เขียดแรกผ่านไป เขียดสองผ่านไป เฮ้คุณปู่พงศิษฐ์สว่าครับพี่น้องครับ ไอ้
โอ้
อุ้ยสองเขียดสองเราแล้วครับพี่น้องครับ
เบิดไป
ได้ก็ได้แท้ๆได้พาโลครับ เอาอย่างน้อ กลับเมื่อบ้านเมียก็สิให้ซะบ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หากินบ่กุ้มลูกกุ้มเมีย
ไหนทางไหน
สองเขียด
ทางนี้ก็ทางพุทธ
ตะเวนขึ้นแล้วครับพี่นะครับตาเวน อ๋อ ทีนี้โอ้โหโอ้โหโอ้ครับพี่น้องครับโอ้โหครับ เออ พี่น้องครับมาเบิ่งมาเบิ่งครับโอ้อันนี้เป็น ปอมนะครับรุ่นพิเศษครับเนี่ย ไม่ ไม้ไม่ดี <laughs> อ่าอ่าอ่าอยู่ครับ อันนี้เป็นแบบโบราณครับ กระทุกเบิดเลยบ่เจ้าคือเอานี่ฮะเจ้าหนุ่ม ฮะ ว่ากระปุ บ่ อุ้ยครับบรรยากาศน่าดูชมครับพี่น้องครับ บริเวณนี้ก็เป็นร่องน้ำลึกนะครับ ในสมัยบูฮานนี่ครับเฮือพระศิแลนแบบนี้ก็มีธาตุเป็นทูไม้เป็นที่สังเกตเป็นจุดสังเกตครับออกนอกเขตก็เฮือ ติดเกาะติดดอน พิพัฒน์คำมี บ่าวแก๊ส ครับ ไหนเนาะใส่เฮากะจะได้ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะชวดชวด ครับช่วงนะครับ ช่วงอากาศเปลี่ยนนะครับอุณหภูมิในในน้ำเปลี่ยนนะครับ นิสัยปลาก็เปลี่ยนไปนั่นครับ นิสัยปลาคำว่าเปลี่ยนก็คือเลือกเหยื่อกินนะครับกินเป็นย่ามวันบ้านห้องกินเป็นย่าม แล้วก็ กินลูกปลานิ่น กินปลาแขวไก่ พวกหาปลาแขวไก่ปลาหมูทอกปลาหมูมันขายค่ะขึ้นราคาครับ ตัวใหญ่แน่กะโลละสามร้อย ตัวนี้น้อยขนาด น้อยกว่านิ้วก้อยนี่กะใส่เบ็ดปรากฏเราฟังกะ โลละสองร้อยประมาณนั้น
เนาะอ่าเนาะ
เฮ้ย โอ้ นึกว่าปลาครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ ยังได้กินปลาเก่าอยู่เด้อครับ ปรากฏมือว่านปลาเครื่องมือว่านยังบ่กินอยู่ครับ อืม
แต่ว่าสิมีผู้สิมาเอาอยู่แต่ว่าบ่บ่ทันมา
ฮะ
บ่ได้มาเอาครับ
ของผมก็มี ครับบ่มีอีหลีบ่มีอีหลีก็ไปหากินแถวสีสงครามพุ่นล่ะโอ้ยครับพี่น้องครับนั่นแหละครับ เหลือเพียงเดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝั่งไทยครับฝั่งไทย เกียรติสุดท้าย เราสุดท้ายสละแล้วแต่แถวแถวแถวโอ้ปวดเดียกได้ปะ นะครับพี่น้องเต็มเลยครับพี่น้องครับพี่น้องครับ ดูชมครับ อันนี้คือเรื่องชมโขงครับ ป้าปลาเครื่องตัวมันลุดไปสิบ่มาบ่ แต่ดู ปลาเครื่องตัวมันลุดไปมันสิบ่มาบ่ <laughs> เอาไม่แล้วบ่คอฮะ <laughs> มาดูมันดิ เห็นไหม เออ ติดติวติวติดเหียดสุดท้าย ราวสุดท้าย <coughs> ตะบุญ ไว้มันตื้นแล้วว่าน้ำฮะตะบุญ ไว้มันตื้นแล้วว่า ว่าเลาะไหม คือเป็นเวิร์นๆว่ามันตื้นแล้วบ่วะ มันเป็นหาดแล้วบ่
ตื่นหาดไปแล้ว
มันเป็นหาดแล้วนัดสาวเล่ามากินป่านะวะ สีเหลืองอย่างดี <laughs> กินสัตว์น้ำไม่ได้เมื่อแรงย่านไปกินหา หาย่านไปหากินสัตว์ปีกครับ นกละ แจ๊บ
เหยียบข้างนี้เลยพอครึ่งขาดไป
นี่เนาะเพชรนี่
เออ
โอ้ มันมาไหมแล้ววะมันมาเยาะเย้ยซื้อทานวะ โอ้ มันนี่มันเอาจริงเนี่ยมันเดี๋ยวเตรียมกล้องดีๆก่อนครับพี่น้องครับ <coughs> โอ้โหโอ้โห แต่เบิ่งปลาพี่น้องเอ้ย ฟาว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  หมดแต่ครับพี่น้องเอ้ย
ที่เห็นตื่นเลยไป
ก็คุ้มค่าน้ำมันนะครับพี่น้องเอ้ยห้ามื้อนี้ <laughs> หาหยังไปปั่นเมียกินมื้อนี้ เราฟังกับบ่ได้ตามเนื้อเก้าเนื้อแก้วกับบ่มีเลย
อืม
โอ้ ขานแท้ผู้เฒ่าคนนี้วะว่าไปตามไปวะ ผู้เฒ่านี่ทำไมค้านจังเลย <laughs>
เขียม เขียมมันก็บ่กินเรื่องฟัง
กินวะหนาวไม่กิน
อืมอากาศเปลี่ยนเนาะ
ตัดเงินมาแข็งเลย
โอ้ยครับพี่น้อง
อันน้ำลืมใส่พุ่นแหละไปนู่นกินกัน
ไปพี่น้องครับ
เที่ยวแล้วมันของเมื่อวานนี้
กลับประเทศไทยครับพี่น้องครับ
เสียงตัวของ
ไป
เสียงแล้วของ
ผมพวกเช่าของมัน
<coughs> ครับนี่กลับประเทศไทยแล้วครับพี่น้องเอ้ย
เพื่อแต่มุ่งขึ้นเห็น
แต่มุ่งขับไปไปนะ
ใต้ใต้
ครับนี่กลับประเทศไทยครับพี่น้องครับ
โอ้ยเจ้าไปใช้จะบุเห็นเขาขี้เชือกขันสอง
<laughs> พี่น้องครับมันจะกินปลาเล่าครับไม่ได้กินครับโอ้
ขี้เชือกไปเทิง
ตะนายครับพี่น้องครับ
แม่บอก ก้มพูดอ่ะ
ผมลงมาคนว่าเห็นนี่แหละ
<laughs> เอาไปกินปลาไทยเพื่อละครับพี่น้องครับไปพี่น้องครับ
เจ้าไปหาก็ลงมาหัน
เออ
ติดจังติดจัง
รอบภูเก็ต
บายบายสปปลาว มาดูผลงานของเราเตวแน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 ว แนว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  โย่ ฮ่าฮ่าฮ่า
เพื่อที่เขาก็นี้เนี่ยมึง
ฮ่า
โอ้แม่โอ้แม่